เรายึดตรงนี้ไว้ได้แล้ว เราจะต้องยึดตรงนี้ ไป เดิน เฮ้ยศัตรู เฮ้ย ตูมปัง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  ยิง ปัง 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 ปังปาระเบิดปุ้มตูมปังปังปังยิงสวนบ้างสิ ปังปังปังอ้อยปาระเบิดบุบตูมโอ้ยโอ้ยเจ็บ ปัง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 ตุ้มตุ้มปังปังปังวิ่งยิงปังปังปาระเบิดปุ๊บตูมปังปังเฮ้ยหนีสิเราอะไรมาเร็วดิอ้าวเดี๋ยวสิเฮ้ยปัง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 